บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
สุขภาพดีไม่มีขายต้องสร้างด้วยตัวเองครับผม
ไตเรื้อรังเป็นภาวะที่การทำงานของไตนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน โดยส่วนใหญ่แล้วการทำงานของไตที่ลดลงมักจะเป็นแบบถาวรจนไม่สามารถทำให้การทำงานของไตกลับสู่ปกติได้ จึงเรียกว่าไตเรื้อรัง
สำหรับไตเรื้อรังนะครับผมก็เป็นภาวะที่การทำงานของไตนั้นมีการลดลงก็คือเป็นแบบต่อเนื่องแล้วก็มีระยะเวลานาน นานก็คืออาจจะระยะเวลาเป็นเดือนหรือว่าเป็นปีผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังทั้งห้าระยะ ระยะแรกก็คือเป็นระยะที่อัตราการกรองนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ระยะสุดท้ายหรือโรคไตเรื้อรังก็คืออัตราการกรองนั้นน้อยกว่า สิบห้า ซีซี นะครับผมในหนึ่งนาทีครับผม
โรคไตในแต่ละระยะนั้น วิธีการรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุและความรุนแรงของอัตราการกรองว่ามีการลดลงมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากหาสาเหตุได้ก็ยังสามารถรักษาให้เป็นปกติหรือใกล้เคียงปกติได้
การดูแลรักษาตัวเองให้มีสุขภาพดี รวมไปจนถึงการเข้าดูแลคนในครอบครัวร่วมด้วย พวกนี้ก็จะช่วยสามารถที่จะประคองทำให้เรานั้นดำเนินชีวิตอยู่ได้โดยอย่างที่มีความสุขแล้วก็ไม่มีความประมาทในการดำเนินชีวิตครับผม
การลงทุนเพื่อดูแลสุขภาพถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากที่สุด บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกของประเทศไทย